ไม่ได้ต้องไม่ได้กลับบ้านนะ
ดอนเอเอดอนเอเอ
อาแต่ว่าเอเอไป
ไอเอสอาร์ไม่ไป
ไฟก้อน
ไฟก้อนอีกแล้ววันนั้นก็เอสอาร์ไฟก้อน
เออนี่วี
รางวัลผู้ชนะได้ไฟก้อน
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราอยู่กันที่พรอมนาด ที่ กมแปดนะคะ ข้างๆห้างแฟชั่นไอแลนด์เลยค่ะ วันนี้เราพาน้องโทริมาแข่งการ์ดโปเกมอนกันแล้วกับที่ บี ทู เอส สาขานี้กันนะคะ อันนี้โต๊ะสำหรับผู้เข้าแข่งขันของเด็กๆกันนะคะ มีทั้งหมดวันนี้ สิบหก คนนะคะ ก็จะเป็น แปด คู่ ตรงนี้ก็เป็นของรางวัลค่ะ ที่เด็กๆผู้ชนะแล้วก็ที่เข้าร่วมกิจกรรมก็จะได้ เราไปดูเด็กๆแข่งกันเลยดีกว่านะคะ
โอ้เจ็บ ตัวแล้ว เอาสี่สิบสามสี่สิบโดน damage เต็ม
เป็นเป็นไรคะน้องโทริ
ตื่นเต้นมากเลย
ตื่นเต้นมากเลย
ชนะชนะมาสองรอบติดต่อกัน
อืม
ก็เลยตื่นเต้นมากเลยอ่ะ
เดี๋ยวเราไปรอสู่รอบที่สามกันเลยเนาะ
ใช่
ไป
พี่ครับทำไมถึงไม่เคยมีของฉันตก ไม่แอบ
อะไรคะ
ชนะ
อ๋อ
แล้ว
ตอนนี้อยู่รอบชิงแล้วใช่ไหมคะน้องโทริ รู้สึกยังไงคะวันนี้ ดีใจตื่นเต้นไหม ตื่นเต้น
ตัวแล้ว เอาสี่สิบสามสี่สิบโดน damage เต็ม
เอ้ย
อ๋อ ก่อนจะจบคลิป ถ้าใครชอบอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะ